เออร์ริ่ง ฮาแลนด์จากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นักเตะวัย 21 ปีชาวนอร์เวย์คนนี้ทำไปแล้ว 23 ประตูจากการลงแข่งเพียงแค่ 21 นัดในทุกรายการแข่งขันให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้ถึงแม้ว่าเขาจะประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บก็ตามซึ่ง 23 ประตูได้มาจากศึกบุนเดสลีกา 16 ประตู เดเอฟเบโพคา 4 ประตูและในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 3 ประตู ดูซาน วลาโฮวิชจากสโมสรยูเวนตุสดาวยิงชาวเซอร์เบียรายนี้กลายเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองด้วยวัยเพียง 22 ปีเขาสามารถทำลายสถิติของคริสเตียโน โรนัลโดในซีเรียอาได้เมื่อปี 2021 โดยทำประตูไปได้ถึง 33 ประตูในลีกให้กับฟิออเรนติน่าและต่อมาเขาได้เซ็นสัญญาเข้ามาอยู่กับยูเวนตุสเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งสามารถทำประตูไปได้ถึง 4 ประตูจากการลงเป็นตัวจริงเพียงแค่ 7 นัด และเขายังใช้เวลาเพียงแค่ 32 วินาทีในการทำประตูประเดิมสนามแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับบียาร์เรอัลเมื่อเดือนที่แล้วและเป็นอีกหนึ่งผู้ที่ตามหลังชิโร อิมโมบิเล่ในการคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของซีเรียอาในฤดูกาลนี้อีกด้วย คิลิยัน เอ็มปัปเป้จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงเขาประสบความสำเร็จอย่างมากในวงการฟุตบอลโดยวัยเพียง 23 ปีเขายิงไปแล้วถึง 158 ประตูจากการลงเล่น 207 นัดให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงและในฤดูกาลนี้เขาทำไปแล้วถึง 26 ประตูในทุกรายการแข่งขันซึ่ง 26 ประตูได้มาจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 6 ประตูเฟรนช์คัพ 5 ประตูและในลีกอีก 15 ประตูแถมยังขึ้นนำเป็นดาวซัลโวลีกอยู่ในขณะนี้ ดาร์วิน นูเญซจากสโมสรเบนฟิก้าผู้ที่ช่วยให้เบนฟิก้าเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของฤดูกาลนี้จากประตูโทนของเขาที่เอาชนะเหนืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาได้ในเลกที่ 2 สำหรับนักเตะวัย 22 ปีคนนี้ทำไปแล้วถึง 26 ประตูจากการลงแข่งทั้งหมด 33 นัดในทุกรายการแข่งขันซึ่ง 26 ประตูได้มาจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 4 ประตูโปรตุเกสลีกคัพ 2 ประตูและในลีกอีก 20 ประตู อาตูกาบานจากสโมสรฟิออเรนติน่าด้วยฟอร์มอันร้อนแรงของเขาที่ลงเล่นให้กับทีมบาเซิลในสวิตเซอร์แลนด์จึงทำให้ฟิออเรนติน่าเซ็นสัญญาดึงเขาเข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัว 16 ล้านยูโรซึ่งเข้ามาแทนที่ดูซาน วลาโฮวิชที่จากไปก่อนหน้านี้ หากย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้เขาทำได้ถึง 27 ประตูจากการลงแข่งทั้งหมด 31 นัดให้กับบาเซิลในทุกรายการแข่งขันโดยเฉพาะในเวทียุโรปเขาสามารถทำได้ถึง 13 ประตูจากการลงแข่งทั้งหมด 12 นัดในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งไม่มีนักเตะคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า 23 ปีที่ลงเล่นในลีกชั้นนำของยุโรปที่ทำประตูได้มากกว่าเขาในฤดูกาลนี้และมากไปกว่านั้นเขายังได้ถูกเรียกให้ติดทีมชาติเป็นครั้งแรกอีกด้วย